มีของต้อนของฝาก ก็ได้ดอก คุณพ่อวิมลเลาอยู่ทางเชียงใหม่ว่าสิเป็น โอ้ย ไปเที่ยวนำพ่อวิมลก่อนนะ กอดๆ โอ้ย ให้หัวใจพร้อมดอกไม้พร้อม <laughs> แถมไปนำซุอันซุอย่างเนาะ กินข้าวพาถอย ยินดีต้อนรับนะครับ คุณแม่บุญมี พระเอก พระเอกไผน้อ เออ พระเอก <laughs> พระเอกคุณแม่บุญมีเนาะ พระเอกมาแล้วเด้อ สวัสดีทักทาย นี่กับแม่ก็ว้าเหว่แหล้วบ่มีฮอดผู้มานี่ ลูกชายใหญ่ก็ไปว่างๆเนาะ ถิ้มนางเอกคอยทางบัดนี้ อั่น สินัวๆจักหน่อยเนาะ แต่ว่าก็เป็นบางหม้องเดะ เขาเจ้าซุปมะเขือ ซุปมะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะคุณแม่บุญมี คุณแม่บุญมี พรหมมี คุณ บ่หรือว่าดีอยู่ คนมักเที่ยว คุณพี่นาง กินข้าว จ้า ซุป ไปเนาะ มาส่ำใดก็ดีใจคือเก่าล่ะเนาะ ว่าแต่เห็นหน้าก็ดีใจ บ่ บ่ได้ว่ากันเนาะ พี่จินน้องนีม อั่น ก็แปลกอยู่เดะล่ะเนาะมื้อนี้เนาะ ตามหาเวลาอีกแล้ว โอ้ย มาแล้ว ชายหล้ามาแล้ว
ตั้งแต่มึงถามหาไป
เลาะไปเห็นกันอยู่จั่งซั้น <laughs> เลาะไป ไปเห็น เซาบ่ขึ้นก็สิว่าซั้นเดะเนาะแม่นบ่ ยังไคว่าเบิ่งแล้ว เออ มันไป เลาะบ่ถูกทางก็บ่จักดอก เลาะบ่ถูกทางบ่ เพื่อนพ้องบ่มีเนาะ ย้านแม่นเลาะ สวัสดีค่ะแม่เขียน ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะ คุณลัดดา ยาย ยายว่า อั่น คือแต่ละคนเนาะ ภารกิจมันก็มีหลายอย่างเนาะ บุญมีพรหมมิ เลาก็ปากหวานปากหวานกับแม่นะ <laughs> เป็นห่วงแม่ ก็เป็นตาแพง ต้มหน่อไม้ไปส่งเด้อแจ่วกะปินำ <laughs> ไปกินซุมกัน <laughs> ตอนไหนตอนเที่ยงบ่ ตาแฮ่งมืดนะ คุณแม่บุญมีครับ จะรอนะครับ กลับมาไม่ว่างนอนนะคะ กินข้าวพาถอย ยินดีต้อนรับนะครับ คุณแม่บุญมี ช่วย คุณแม่บุญมี อันลูกจ้อยถามหานางเอกเล่า นางเอกเล่าบ่เห็นเนาะ คนที่เธอชอบ คุณอาวจ้า คุณพี่นางฝาก ฝากดอกไม้หัวใจ ดีเช่นกันนะครับ คุณแม่บุญมีเอ้ยเราคุณแม่บุญสิเนาะจะเฮ็ดจั่งใดเนาะแนวเฮ็ดบ่เป็นเนาะ รวิวรรณเลาขับรถ คุณพ่อทองหลางขับรถอยู่ โอ้ยก็น่าเห็นใจเลาเดะเนาะ อ้าว ขอให้พี่อยู่สมุทรปราการนะคะ โอ้ ไปจักนาทีล่ะในเล่าในเล่า สวัสดีเหมือนกันนะครับ คุณแม่เขียน จังหวัดอุบลราชธานีครับ อำเภออิหยังสตกินมาส่งแขก โอ้ย พี่นางก็ใจดีคักรักและคิดถึงพี่นาง สวัสดีตอนเช้า เก้าโมงค่ะ ยาย ยายครึ่งหนึ่งอยู่ทางนอก ครึ่งหนึ่งเข้าอยู่ในวัด กินข้าววัดนอนศาลา วันเปิดจนว่าอั่นเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เป็นบ้านที่ มัน มันงามเบิดซุอัน เพราะว่าเขา เขาเฮ็ดเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ มันเป็นตอนเช้าเนาะ รถส่วนตัวก็ฮอดเร็วอยู่ <laughs> เลาสิตั๋วแม่อยู่บ่ อุบลราชธานีนะ ขอเป็น ขอบคุณหลาย ๆ อย่าลืมเวลา <laughs> มาละกาย เฮ็ดจั่งใดแหล้วมันลืมละ สวัสดีจ้า ขอบคุณ ขอบคุณนะจ๊ะคุณย่าน้อง ที่แวะมา มารับชม บุญมีผู้มีนี่เลาไปกินข้าวตั่ว เลาไปกินข้าวกับซุปมะเขือเลาว่า สวัสดีจ้า คุณยายติ๋ว เดียวหั้นนะ <laughs> มาแต่ไสก็ผู้เดียวเนาะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีนะจ๊ะ ได้ยินแต่หมู่เพิ่นว่าเนาะ สวัสดีทุกคนอยู่ในห้องนะครับ ลูกจอยก็สวัสดี สวยแล้วก็คิดว่ามันบ่ทันสวยจั่งซี้นะ มันบ่ทันได้เบิ่งเวลาเนาะ แต่พอมาเบิ่งมันแล้ว อืม ค่ะ คุณบุญมี คุณบุญมี พรหมิ คุณบุญมี พรหมิ แล้วไปกินซุปมะเขือ น้องไออุ่นกำลังรับชม สวัสดีจ้า คุณยายน้องไออุ่น ขอบคุณนะคะ คนที่เธอ ครับ พี่นาง อิหยังวะ มัน มันมีจั่งซั้น บุญมี แม่ บ่หรือว่าดีอยู่ คนมักเที่ยว คุณพี่นาง ไปเที่ยวเชียงใหม่ พ่อวิมลจักไปทางใด <laughs> ฮอดบ่มาหาเลยมื้อนี้ <laughs> ขอตัวไปต่ออีกนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆ นี่เนาะว่าซั้นดอก คุณลัดดา เฮ็ดให้ดีเนาะ เฮ็ดให้ดีแล้วก็เฮ็ด ให้ถูกใจหมู่เพื่อนเนาะ เราก็ ครึ่งหนึ่งอยู่ทางนอก <laughs> ครึ่งหนึ่งเข้าอยู่ในวัด กินข้าววัดนอนศาลา วัน <laughs> ขอบคุณเด้อที่บ่ทักทายเนาะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลย ลูกชายหล้ามาแล้ว มาให้กำลังใจแม่เนาะ มาให้กำลังใจ ก็ต้องรอเที่ยง เที่ยงหน่อยจ้า ถ้าคิดถึงก็ต้องรอตอนเที่ยง ยายก็ว่ามันไม่เป็นไร <laughs> สนทนากับลูกจอยก็ ก็ถือว่า เลาก็เคยมาอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ อั่น มื้อนี้เพิ่นส่งมานี่บ่มี นี่เนาะว่าซั้นดอก คุณลัดดา อินทิชัยกำลังรับชม สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีคุณบุเรีย บ่เข้าท่าปานใด คุณแม่เขียนครับ น่ารักอ้าว เลาว่า อ้าว น่ารักเดะ อ้าว น่ารัก ตอบถูกแล้วครับ คุณพี่ เออ มันแม่น เลา เลาบ่ได้ตั๋วดอก เลาว่าเลาอยู่อุบล เยียงใจ จ้า พระเอกในดวงใจของน้อง ไปส่งเลย พี่นางก็ใจดีใจดีเดะ หาเครื่องบินมาส่ง มาส่งแขก <laughs>